โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน พลาสติกพวกนี้ครับแกะออกได้หมดเลย แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกออกแกะได้เลยครับ ตัวนี้ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองไฟ อันนี้จะเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวจะส่งให้ที โอเค มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลามาคีบกับแบตก็คือตามสีตามขั้วครับ แบตเตอรี่อย่างเดียวคือห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ ใช้แบต 12 โวลต์ ลูกเล็กขึ้นไปได้หมดครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างไฟบ้านกับแบตเตอรี่ มาดูการทำงานถ้าไฟบ้าน สวิตช์เราโยกไปทางขวาครับ มอเตอร์ปรับ อันนี้จะเป็น mark การกวนรอบที่เหมาะสมหมุนมาจุดสีแดงให้ตรงกันครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีเขียว ตรงกลางคือปิด ถ้าเขามาฝั่งนี้ทำงานโดยแบตเตอรี่ครับ ไฟโชว์แล้ว การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้รับประกันให้1ปีมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งชุดนี้ล้างน้ำได้เลย หม้อเวลาล้างก็เปิดล้างปกติใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้จะมีบอกอีกทีนึงว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง เลือกใช้ให้ถูกนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด
ช่องอากาศตัวนี้ก่อนใช้งานก้มลงมาดูนิดนึงครับ ต้องเปิดให้สุด กรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราโดนได้ สุดก็คือแบบนี้ครับ
ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด จะเป็นไฟลอยๆแบบนี้ เช็คง่ายๆครับ ปรับมาให้สุดแล้วก็จะเป็นไฟสีฟ้า ความแรงไฟในการใช้ทางร้านจะไม่ได้มาร์คให้นะครับ ให้ดูที่ก้นหม้อเป็นหลักไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นว่าไฟต้องแรง โอเค หัวแก๊สต้องสะอาดตลอดนะครับ เวลาล้างก็คือใช้ฝอยเหล็กขัดหัวแก๊สหน่อย หัวแก๊สถ้ามีคราบสกปรกเปื้อนอยู่จะทำให้ความร้อนตกได้ แล้วก็ไฟเปลวไฟจะเป็นสีส้มๆแดงๆตลอด ส่วนอะคริลิกใช้สกอตไบรท์ขัดหรือฟองน้ำก็พอครับ ไม่ต้องใช้ฝอยเหล็ก ถ้าใช้ฝอยเหล็กขัดจะเป็นรอย แต่ถ้าใช้สกอตไบรท์กับสไลด์ก็คือยังใสตลอด ใช้เป็นปี2ปีก็ยังใสครับ โอเคครับ